สวัสดีครับเรียกผมว่าโจรนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็มาเล่นเกม Guilty Gear ให้ดูกันนะครับเพราะว่า Guilty Gear มันมี patch ใหม่ patch ใหญ่เข้ามานะครับผมเป็น patch balance นะครับผมเป็น patch balance แล้วก็เพิ่มตัวใหม่อย่างดิซี่เข้ามานะครับผมมันเป็น patch ใหญ่มากจริงๆนะแต่ที่ผมเห็นเนี่ย คือ potemkin เหมือนจะโดนหนักสุดเลยครับตัว main กูครับตัว main ผมฝึกมานานมากโดนเอาคาร่า cancel ออกไปหมดเลยครับผม คาร่า cancel ก็คือการที่แบบว่า cancel animation เนี่ยท่านี้นะครับผมไป ใส่ท่าพิเศษอะไรก็ได้นะครับผมอย่างเช่นถ้าผมจับใช่ไหม เนี่ยมันจะจับไกลขึ้นเพราะว่าผมเอา animation slide อันนี้ เนี่ยครับผมไป cancel แต่มันทำไม่ได้แล้วครับ เนี่ยเมื่อกี้ เห็น input เมื่อกี้ไหมครับ input เมื่อกี้คือได้นะครับเนี่ยทางขวาทางซ้ายบนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วเอาคาร่า cancel ออกไปหมดเลย ไม่สามารถ พุ่งเข้าไปจับได้แล้วเหมือนเดิมนะครับผมก็คือต้องเข้าไปจับในระยะนี้เท่านั้นนะครับโอ้ยโดนหนักมากเลย แล้วก็ ที่เห็นในตัวอย่างเลยก็คือว่าไอ้ Post Buster หรือ Potemkin Buster มันมี armor ใน frame ไม่รู้ frame ไหนเหมือนกัน แต่มันมี armor แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะไปลองเล่นให้ดูกันนะครับผมเพราะว่า potemkin จะดีขึ้นหรือห่วยลงนะครับผมไปดูกันเลย ping เท่าไหร่ ping โอเค เจอสเลนะครับ เจอสเลเยอร์ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสเลเยอร์โดนปรับมามากน้อยแค่ไหนเท่าที่เห็นดูไม่ได้โดนปรับอะไรมากครับตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ตัวกูเนี่ยคือแบบโอ้โห มันจะมายุ่งกับ potemkin กูทำไมขนาดนั้นวะ ผมจะลองดูนะว่ามันดีขึ้นไหม Mega Fist เปิด จับเลยมา Potemkin Buster โอ้ย ใช้ไม่ทันครับไปบูเบิร์ดออกไป กระโดดทุบทุบ โอ้โหใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้ ตายไม่ทันนะมึงอ่ะโอ้ โอ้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  โอ้ย เออ เชี่ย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  โอ้ตายว่ะ ไม่ได้เล่นนานนะครับฝีมือก็จะอ่อนๆหน่อย แต่ผมไม่ได้ทำคาร่า cancel แบบว่าแม่นขนาดนั้นนะต้องบอกไว้ก่อน โอ๊ย แต่ก็พอทำได้ครับ แต่ตอนนี้ถ้าโดนเอาออกไปหมดเลยก็แสดงว่าไม่ต้องไปแคร์มันแล้วครับ ทำไม่ได้แล้ว อุ้ยผมจะกด Potemkin Buster โอ๊ย ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ Mega Fist Mega Fist โอ้ยบักสดีโอ้ ออกไปไอ้สัตว์ เอา มาตัดล่าง คือก็รู้สึกไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมอยากลอง Pot Buster ดูว่ามันแบบว่า armor จริงหรือเปล่าอะ เนี่ยโอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อุ้ยพุ่งเข้ามาหลังเลย ไอ้นี่ไอ้นี่อุ้ย โอ้ โหตัวมันโหดมากครับเจลี อุ้ยกดผิดกดผิดกดผิด ว่าแล้วมันต้องกด โอเค ปั๊มโอเคสวยครับ Pot Buster ชนะ มันไม่ได้เล่นนานก็สนุกดีเหมือนกันนะ ต่อเปล่า แต่ยังไม่เห็นไอ้ Pot Buster armor เลยอะ หรือกูใช้ไม่ถูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้จะใช้ยังไงให้มันแบบว่า นึกออกมา ถ้านั้นมันเสียฟรีไม่นุ่ม อย่าอุ้ยโอ้เราใช้เป็นอันนั้นไปเฉยเลย ชิบหายแล้ว โอ้ ไม่จะแรงขนาดนั้นนะ อุ้ย overhead โอ้ย โอ้ย ไอ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง อีกนิดเดียวเองอ่ะ วาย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  Pot Buster นั่นไง armor เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นเมื่อกี้ไหม Pot Buster มี armor เอาแล้วกู เอา โดนไหม นั่นแหละเอ้ยโอ้โหอุตส่าห์ตั้งตัวไว้แล้วนะ ไหลกระแทกเข้าไปเห็นไหมครับเมื่อกี้ Pot Buster มี armor ก็เอาอยู่นะ ว้ายกดเร็วไปครับ กูพลาดแล้วกู อ๋อ โอ้ยพลาดสองครั้งเลย กูเอ๋ย นอนเตเน่ นั่งลงเกาได้อิมแพค เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลย Slice Head มี damage แล้วเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าไปตีมันเลยนะเว้ย Slice Head มี damage เหรอเดี๋ยวสังเกตดูใหม่นะ โอ้ยเวนเนี่ย อ้าวพลาดแล้วกู อุ้ย Slice Head มี damage เชี่ย เอาแล้วว่ะ เนี่ยสังเกตไหม Slice Head มี damage แล้วเว้ย ผมจำได้ว่าสมัยแผ่นแรกๆอ่ะมันมี damage อยู่นะครับแต่ว่าเอาออกไป โอ้โดน เดี๋ยวนะตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย โอ้ พอแล้วมั้งไอ้เหี้ย <laughs> Slice Head มี damage โอ้ นั่นก็ใหญ่อยู่นะ นั่นก็ใหญ่อยู่นะเฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ออกไปไอ้สัตว์ อะไรอะไรอะไร Slice Head มี damage นะ Slice Head มี damage นะ Slice Head มี damage นะ กูแย่ละ อ้าว โอ้พลาดครับ โอ้ โอ้ เฮ้ยมันกด ยังไงวะลืม โอ้แพ้เลยครับตาสุดท้ายไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคโอเค กูพลาดด้วยแหละ แล้วผมเห็นอะไรบางอย่างครับ พอสบัตเตอร์เปลี่ยนจริงด้วยครับ เฮฟเวลิน potemkin Buster นะครับปกติมันจะเฉียงหน้าเฉียงหน้าแล้วกด8อันนี้เปลี่ยนแล้วครับ กลายเป็นแบบครึ่งวงครับครึ่งวงเดินหน้าครับ เปลี่ยนทำไมวะ <laughs> เปลี่ยนทำไมวะ ไม่ชินผมว่าอยู่คุณสังเกตไหมตามเมื่อกี้ที่ผมแบบ กดผิดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละผมกดพยายามจะกดเฮฟเวลิน potemkin อยู่ มันเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนวิธีกดครับ มา มึง potemkin เหมือนกูมึงก็ต้องอยากสู้กูนั่นแหละ Slice Head มี damage การูด้า impact เร็วขึ้น Pos Buster เปลี่ยนไป Pos Buster มี armor แล้วก็ Heavenly Pos Buster เปลี่ยน motion ครับกดแบบใหม่ เท่าที่เล่นมาตอนนี้นะ ผมสีชมพูนะครับ มา มันคาร่า cancel ไม่ได้แล้วเพื่อน กูเข้าใจมึง เฮ้ย กูกดผิดอ๋อ Slice Head มี damage โอ้ แล้วที่สังเกตมานะ ผมรู้สึกว่า Pot Buster ดูแรงขึ้นนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ เอาแล้ว Heavenly Potemkin Buster เนี่ยตอนแรกผมจะทำท่านี้เลย ตอนสู้กับเอสเลอะ แต่มันกดไม่ติดครับ อ๋อ เฮ้ย เอา ปัง เอา combo ยังจำได้อยู่ ตัวกระแพงไหมโดน จะได้โอกี้หนึ่งทีครับ โอ้ไม่ใช่ขอโทษขอโทษขออภัยมันต้องเป็นแบบว่า ถ้าไม่ตาย เอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยต้องเป็นถ้าไม่ตายไม่ก็ ไอ้ใช้อันนี้ครับต้องไม่ก็ต้องเป็นท่านี้ครับอุ้ยแต่ว่าเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วปะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เอาแต่ขี้โม้กูแป๊บนึงขอสู้ก่อนขอไป ไม่ได้เล่นนานข้อมูลอาจจะผิดพลาดหน่อยครับ ปกติสมมุติถ้าศัตรูชนกำแพงใช่ไหมครับแล้วเราใช้แบบว่า ulti นะครับผมศัตรูเขาจะล้มนานขึ้นเป็นโอกี้ได้ครับ โอ๊ย โอฮินาโก โอ้ อย่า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  อุ้ย โอ้ย backdash backdash มา มันมี armor แค่แบบหนึ่งครับ โอ้ยเยี่ยมันว่ะเยี่ย <laughs> กูก็นึกว่ามันจะโอยเฮียหรือตัดล่างปกติเขาทำกันอย่างนั้นนะครับไอ้เวนนี่มัน ไม่เหมือนใครดีนะ แม่งเดินมาจับกูทื่อๆเลยฮะ ประมาณดีนะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ เว้ย โอ้จะแพ้จะแพ้จะแพ้ โอ้ โอ้ยโอ้เรียบร้อยฮะ โอ้ พอถ้าเฮเวลินพอตบัตเตอร์มันเปลี่ยนเป็น motion แบบนั้นใช่ไหมครับพอผมสลับฝั่งผมจะกดไม่ค่อยถูกแล้วผมอยู่ฝั่งขวาไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็จะเออๆหน่อยนะครับ โอ้ อุ้ยเฮียเก่งยังวะ เออ อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม โอเค มึงจะมาใช้ท่านั้นจะไม่ได้ โอ้ไม่ได้ครับ Black Mega Fist ตอนนั้นไม่ได้ โอเค ถือว่าเป็นความรู้นะ บอกได้ครับ อืมอืม อืมโอเค ไม่คุ้นชินเลยการ slice head และฆ่าคนได้เนี่ย แล้วเวลาบล็อกเหมือนจะเสีย frame นิดนึงด้วยไหมอันนี้ไม่ชัวร์นะไม่ ได้ไปดู frame มาเหมือนกัน โอ้ไอ้เฮียนี่ กระโดดหลบโอ้โดนเลยกู โอ้โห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 กดเป็นกดเป็นมันกดเป็นกูเกือบตายเนี่ย อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม โอ้ย อืมอ้ายเชื่อ ถ้าพนมมือกราบไหว้ ท่านั้นมันเอาไป anti-air ได้ดีครับท่านั้น อันนี้เก่งเหมือนกันนะ เสีย frame ไหมวะจำไม่ได้ฮะ เมื่อกี้ก็เลยกลัวๆอยู่ อืม อืม อืมอืม เอามา อืมอืมไปต่อเลยหินนักโคเลย ไปเลยไปเลย อืมอืมอืม อืมเอาดิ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  กูก็ไม่ใช่ขี้ๆหรอกเว้ย โอ้โหสนุกว่ะ เกมมันสดใหม่มากครับเกมมันสดใหม่มาก มาเดี๋ยวผมสรุปเลยแล้วกันนะครับผมว่า Potemkin patch ใหม่ผมชอบไม่ชอบดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าผมชอบ Potemkin patch ใหม่มากกว่านะครับผมอันนี้อาจจะทำเอาแฟนๆ potemkin แบบว่าเก่าๆอาจจะไม่ชอบได้นะครับผมแต่ก็แล้วแต่เขานะครับผม ก็คือแบบว่า ผมเป็นคนที่ไม่ชอบกด motion ยากๆครับผมกดปุ่มยากๆนะครับผมคาร่า cancel พูดตรงๆนะผมไม่ได้ชอบกดมันนะครับแต่มันจำเป็นต้องกดถ้าคุณอยากจะเล่น rank สูงๆนะครับผมแต่ถ้าตอนนี้มันเอาออกไปแล้ว ผมก็สามารถแบบเล่นแบบว่าชิวๆพอสมควรได้นะครับผมแต่มันไม่ได้ชิวขนาดนั้นนะการเล่น potemkin ผมบอกเลยมันยังเป็นอะไรที่ยากเหมือนเดิม แต่ถ้ามันเอาคาร่า cancel ไปผมพูดตรงๆว่ามันง่ายขึ้นเยอะครับ แล้วก็การที่มันทำให้ slice hit มี damage ทำให้มันแบบใช้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ใครลูกเล็กเหล็กแดงใครก็สามารถเล่น potemkin ได้นะครับผม แต่ผมส่วนตัวนะ ส่วนตัวยังรู้สึกว่า potemkin patch เก่านะยังดีกว่านะครับผมเพราะว่า Mega Fist เนี่ย การที่เราคาร่า Mega Fist เนี่ยเป็น back Mega Fist แต่ว่าเนี่ยไปข้างหน้าอย่างเงี้ยมันดีกว่าครับมัน combo ได้ดีกว่าอะไรได้ดีกว่านะครับผม ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับผมคุณก็ต้อง spam แต่ back Mega Fist แล้วนะครับถ้าเป็น forward Mega Fist มันเสีย frame ครับผมบางทีคุณ สแปมไม่ได้นะครับ แล้วก็การจับPot Buster Armor นะครับผม ผมก็รู้สึกว่า สนุกดีนะ แปลกใหม่ดีนะครับผม แต่ผมยังหาโอกาสใช้ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ผมยังไม่รู้ mix up มันขนาดนั้นนะครับผมตอนนี้ แต่ว่าเท่าที่เห็นมาวันนี้ผมใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือถ้าศัตรูมันลุกขึ้นมาแล้วมันพยายามที่จะแบบว่ายับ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 อะไรอย่างเงี้ย ผมใช้ไปก่อน อ่ะกดผิดครับ ขอไปผมก็กดจับไปเลยครับ ได้เลยครับ เพราะมี armor ฮะ มันๆครับ เป็นไงครับผมสนุกกันไหมมีใครอยากจะเล่น potemkin มากขึ้นหรือเปล่าครับผม ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมไปลองเล่นกันเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นในความคิดส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมเกี่ยวกับ potemkin นะ ส่วนตัวละครอื่นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเล่นมันด้วยสิ ผมก็เลย ไม่สามารถพูดอะไรได้ ผมเล่นแต่ potemkin นะครับผมเป็นหลักๆนะครับ ผมเลยจะบอกได้ว่า potemkin ดีขึ้นหรือไม่ยังไง ก็พยายามไปดูช่องอื่นนะครับ หรือไม่ก็ลองไปเล่นเองเลยนะครับ ผมให้ตัวเองรู้ครับเหมือนผมนะครับผมลองเล่นเองครับ จะรู้ว่าดีไม่ดียังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ